20 ประโยชน์ของมะเขือเทศ 1. เป็นแหล่งวิตามินซีที่สูงสำหรับการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน 2. มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยปกป้องร่างกายจากอนุมูลอิสระ 3. เสริมสร้างระบบธาตุอาหารและส่งเสริมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย 4. มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่มีฤทธิ์ต้านการเกิดเซลล์มะเร็ง 5. ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด 6. ส่งเสริมการทำงานของระบบทางเดินอาหารและช่วยลดอาการท้องเสีย 7. มีเส้นใยที่ช่วยในการขับถ่ายอุจจาระและลดความเสี่ยงต่อท้องผูก 8. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนำไปสู่การควบคุมน้ำหนัก 9. มีแคลเซียมและวิตามินดีสำหรับกระดูกและฟันแข็งแรง 10. มีกรดฟอลิกที่ช่วยลดการเกิดกรดในกระเพาะอาหาร 11. เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตและเส้นใยที่ช่วยเพิ่มความอิ่มหลังการทานอาหาร 12. มีวิตามินเอที่ช่วยสามารถป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้ 13. มีสารอัลคาลอยด์ที่เป็นประโยชน์สำหรับผิวหนัง 14. ช่วยบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอ 15. มีสารลูทีนที่ช่วยควบคุมความวิตกกังวล 16. เสริมสร้างระบบประสาทและสมองด้วยวิตามินบี 17. ช่วยลดอาการอักเสบและบวม 18. มีสารแมกนีเซียมที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ 19. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในเด็ก 20. มีสารแคลอรี่ที่ต่ำและเป็นประโยชน์สำหรับการควบคุมน้ำหนัก มีประโยชน์ขนาดนี้อย่าลืมทานมะเขือเทศกันบ้างนะคะ